สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้บ้านคนงามนำโดยอาจารย์สมชายคนงามเนาะ ได้มาเยี่ยมท่านครูบาอาจารย์ นะครับ หลังจากที่ <coughs> ไปโรงพยาบาล เรียบร้อยตรวจสุขภาพร่างกาย เรียบร้อยหมอบอกว่าสุขภาพดีมาก ความดันเบาหวานดีมาก ก็เลยผ่านบ้านท่านอาจารย์นะครับ ก็ ต้องแวะท่านก่อน โทรเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ท่านก็ อยู่บ้านพอดี นะครับ ก็เลยขออนุญาตท่านมาถ่ายทำ คลิปสั้นๆ เพื่อที่จะได้เป็น วิทยาทานเพื่อที่จะได้ บอกกล่าวเล่าเรื่อง ความเป็นมาเป็นไป <coughs> หลายๆเรื่อง นะครับ บ้านท่านอาจารย์นี่ก็ ส่วนมากก็จะเป็นพืชสมุนไพร เพราะว่าท่านชอบ อย่างนั้นนะครับนี่ก็จะเป็นกล้วยไม้พันธุ์ต่างๆกำลังจะเกิดกำลังจะสวยกำลังจะโตกันนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าของท่านก็ โตครับโตมากโตแล้วเริ่มโตเริ่ม นี่ก็ผัก นี่น่าจะเป็นผักที่กินได้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัดนักเรื่องสมุนไพรเรื่องอะไร นี่นะครับอ่างบัวอ่างหลายๆอย่างของท่านท่านก็จะปลูก บัวเล็กบัวแคะไว้ นะครับ บัวแคะเอาไว้ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ น่าอยู่ บ้านท่านก็ ผมเห็นเก้าอี้ที่อยู่ในป่าตัวหนึ่งน่าจะเป็นมุมของท่านที่มาคิดงานคิด เรื่องที่จะต้องใช้สมาธิพอสมควร ผมว่าน่าจะไม่พลาดอันนี้นะฮะนี่ ท่านก็จะมี น้ำหมักชีวภาพนะครับที่ท่านดูไว้ แล้วก็ต้น มอนเบอรี่ ที่อยู่ข้างในครับท่านเพื่อนๆที่รัก นี่ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีต้นขนุน ต้นขนุนนี่ก็จะแซมไปด้วย <coughs> แซมไปด้วยกล้วยไม้ เนี่ยฮะท่านผู้ชม อ๋อเนี่ย นะครับ ท่านเวลาไปงานด้วยกันที่ไปต่างจังหวัดเนี่ยท่านก็จะชอบ หยิบโน่นหยิบนี่นะฮะชอบเอา เขาเรียกอะไร <coughs> เรียก พืชสมุนไพร ต้นสองต้นก็ยังดีท่านก็จะมาชำตามวิถีของท่านนี่ฮะเห็นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดต้นนี้มันน่าจะเป็นมันเทศที่อยู่เป็นมันญี่ปุ่นนะครับเนี่ยฮะท่าน นะครับก็จะมีต้นมะละกอเอ่ย มีต้นไม้ใบหญ้าหลายเรื่องหลายอย่างเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะนี่เห็นไหมครับ ครับนี่ อันนี้เป็นผัก เครื่องเคียงนะครับเนี่ยทางนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ผมไม่เก่งเรื่องสมุนไพรนะครับ แต่รู้แต่ทราบว่ากินได้ ต้นกระบองเพชรเอ่ยต้น บอระเพ็ดต้น โอ้บอระเพ็ดเอามาแล้วไม่เสียบลงดินแล้วครับท่านอาจารย์ บอระเพ็ดไม่ลงดินตายหมดแล้วฮะเนี่ย โอ้ยเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมไม่เอาดินมาลง ไม่ได้นะครับตรงนี้ไม่ได้เลยตายหมด ท่านเป็นคน ชอบต้นไม้นะท่านผู้ชม อาจารย์ของผมนี่ ท่านชอบต้นไม้เป็นชีวิตจิตใจเลย เห็นไหมครับนี่คือหลังบ้านนะฮะ บ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ยเขามีแต่ ทำ ห้องประชุมติดแอร์นะฮะท่านไม่เอาอย่างนั้นครับท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ ท่านอยากอยู่เงียบๆวิถีของท่านก็จะเป็นสมถะ อยู่ง่ายๆกินง่ายๆตามภาษา น่าศึกษาและน่าเอาเป็นแบบอย่างของ เด็กๆรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับนะฮะ ท่านก็จะมีวิธีการชำของท่านก็คือตัดต้นไม้มาปุ๊บก็จะมา ซีลนะฮะซีลให้หมดไม่ให้ลมเข้าไม่ให้อากาศเข้า อย่างนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นต้นมะกรูดนะ พอสักพักหนึ่งปุ๊บอากาศไม่เข้าเนี่ยเขาจะแตกราก แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีน้ำที่เราลงไปแช่เนี่ยมันจะมีสูตร ของการแช่ต้นไม้นะฮะ การชำนะครับ เห็นเยอะครับเนี่ยเห็นไหมท่าน ครับ นะครับนี่คือวิถีชีวิตของท่านอาจารย์ น่าศึกษาครับน่าศึกษา